ท่านผู้ชมฮะเช้าวันนี้ พี่หมาแก่จัดรายการ ครับเปิดประเด็นหนึ่ง นะ เปิดประเด็นหนึ่งว่ากำลังจะมีการอายัดทรัพย์สาวสวยหวานใจระดับบิ๊กการเมืองหวานใจของบิ๊กการเมือง ยืนยันนะถ้าเปิดออกมาสถานแผ่นดินแน่ๆ ถ้าผมเปิดชื่อสาวสวยและบิ๊กการเมืองคนนี้นะที่มาที่ไปเริ่มจากศาลตั้งต้นเป็นคดีรีสอร์ทรุกที่ ส.ป.ก.ซึ่งเป็นหนึ่งในมูลฐานความผิดตามกฎหมายฟอกเงินถ้าบุกรุกที่ ส.ป.ก.สามารถใช้กฎหมายฟอกเงินไปติดตามอายัดและยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องได้สิ่งที่ตามมาคือจะมีการอายัดทรัพย์หนึ่งนักธุรกิจหนุ่มแวดวงการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารหากเอ่ยนามสกุลจะยิ่งรู้จักนักธุรกิจหนุ่มคนนี้ไม่ได้ทำงานธนาคารแต่มีตำแหน่งในบริษัทที่ทำธุรกิจด้านการปล่อยกู้เรียกว่าธุรกิจนันแบงค์ และนามสกุลนี้ดังมากในธุรกิจแวดวงการเงิน และก้าวเข้ามาเฉียดแวดวงการเมืองด้วยนะครับ แล้วก็ไหลไปอายัดทรัพย์อีกหนึ่งสาวสวยหวานใจบิ๊กการเมืองคนหนึ่ง โดยเส้นเงินที่แทงไปนะครับจะมีการโอนเงิน5ครั้งครั้งละ2ล้านบาทรวม10ล้าน ขอกระซิบว่ารีสอร์ทดังกล่าวถูกจับกุมเมื่อประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วปฏิบัติการเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้และมีการขยายผลไปเรื่อยๆบอกได้คำเดียวว่าถ้าเปิดชื่อหวานใจสาวสวยและบิ๊กการเมืองสถานทั้งแผ่นดินและทุกคนจะอุทานเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นไปได้ยังไงมาได้ยังไง เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าใครจะกล้าแตะหวานใจบิ๊กการเมืองคนนั้นเป็นสาวสวยมาก
อืม
อันนี้คุณหมาแก่นะฮะ พี่ดนัยนะก็ติดตามกันนะครับ
เพิ่งเปิดมาเลยนะเนี่ย
เพิ่งเปิดเลยฮะ
เออ สาวสวยหวานใจบิ๊กการเมืองเหรอ
จะเป็นข่าว ถูกอายัดทรัพย์
อืม
ถูกอายัดทรัพย์นะฮะ มีเยอะซะด้วยสาวสวย คือสาวสวยหวานใจบิ๊กการเมืองมีเยอะนะ
บิ๊ก บิ๊กการเมืองก็เยอะ
ใช
โอ้โห
่ บิ๊กการเมืองก็เยอะบ้านนี้มันมีบิ๊กเยอะฮะใช่ไหมฮะ ขนาดท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยยังเป็นบิ๊กเต่าเลยอ่ะ
บิ๊กเต่า
คุณจรูญเกียรติอ่ะใช่ไหม และท่าน อะไรนะ ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอ่ะบิ๊กก้องอ่ะ
บิ๊กก้อง
บิ๊กนี่มันบิ๊กไปหมดเลยใช่ไหมฮะทั้งที่มาจากบิ๊กในกระทรวงกลาโหมนะ ที่เรียกบิ๊กกันเนี่ยใช่ไหม
เออ ใช่
ต้องเรียกจากบิ๊กในกระทรวงกลาโหมบิ๊กในกองทัพบกตอนนี้มันบิ๊กนู่นบิ๊กนี่บิ๊กเยอะแยะไปหมด ก็ติดตามดูท่านผู้ชมฮะ
ท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เกิดขึ้นตอนทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้นะครับพื้นที่สภ.บางละมุงชลบุรีนี่เองนะครับจุดเกิดเหตุอยู่บนทางรถไฟพอบอกแบบนี้พอจะคาดเดาได้ต้องเป็นรถไฟชนกับรถเก๋งหรือว่ารถอะไรสักคันหนึ่งแน่ใช่เลยฮะ ก็เป็นรถไฟชนเข้ากับรถเก๋งคันหนึ่งเป็น SUV ยี่ห้อซูซูกินะฮะ ปรากฏว่าสภาพของรถนั้นพังยับเลยนะฮะ แต่ว่าคนในรถ รอด นี่นะ คนในรถเนี่ยชื่อคุณไกรวิทย์ หิรัญเอื้อวรากุลเดี๋ยวท่านชมดูคลิปเหตุการณ์ไปด้วย คนในรถซึ่งเป็นคนขับเนี่ยคุณไกรวิทย์เนี่ยเขาบอกว่า ขับมาแล้วรถมันติดอยู่ตรงทางรถไฟ แล้วไม้กั้นก็เริ่มตีลงมาแล้วให้สัญญาณว่ารถกำลังมาเขาไปไหนไม่ได้นู่นฮะอยู่ตรงนู้น
รถ
เขาบอกเขาไปไหนไม่ได้จะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้เพราะรถมันติดอยู่แบบนั้นแล้วรถไฟมาพอดีแล้วก็เห็นแล้วว่าโอ้โหเอาไงดี
ชนไปแล้ว เละ
คือ ยังไงก็โดนชนแน่ เขาเลยบอกทำไงรู้ไหมฮะ เขาเลยหักพวงมาลัยไปทางขวา แล้วพยายามให้รถเบี่ยงไปทางขวา เพื่อถ้ารถไฟมาชนเนี่ยจะได้ชนตอนท้ายของรถ ไม่ได้ชนกลางลำแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนั้นรถเขาขยับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดไปหมด ก็เลยเบี่ยงไปทางขวา เห็นไหมที่สุดแล้วดูห้องผู้โดยสารคนขับ ไม่เละนะ จะไปเละตรงท้ายรถ นี่ บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ คุณไกรวิทย์หิรัญเอื้อวรากุลเนี่ยเป็นโค้ชฟุตบอลอิสระนะครับตอนนี้เป็นโค้ชสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนอะคาเดมี่ในเมืองพัทยาอยู่ ก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแตกนะครับ แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายเดี๋ยวฟังเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
มายังไงอะครับ
ก็ผมขับมารถมันติดไงแล้วมันขยับไม่ได้เลยพี่
อืม
แล้วเนี้ยไม้ ไฟมันร้องปุ๊บแล้วไม้กั้นมันลงเลย
อ๋อ
ร้องแค่แป๊บเดียวแล้วไม้กั้นลงแล้วก็มันขยับกันผมเห็นแล้วว่ายังไงมันก็ไม่พ้นใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยขยับพยายามขยับข้างหน้าให้ตัวเองอะพ้นเพราะยังไง
อืม
เห็นรถไฟเขามันไม่เบรกอะเขาไม่เบรกมาเขาบีบแต่มาไง ก็เลยเอาตัวเองไอ้นี่ให้มันพ้นไอ้นี่
ชนเต็มๆเลย คือรถมันติดอยู่แล้วก็พี่ก็อยู่ตรง
ติดขยับไม่ได้เลยพี่
แล้วพี่อยู่ตรงกลางนี่เหรอ
ใช่ใช่แล้วอยู่ดีไม้มันก็ลงมาไง แต่ข้างหน้าเขาขยับนิดนิดกระบะเขามีกระบะข้างหน้าครับผมก็พยายามขยับตามให้มันพ้น
ครับ ครับ
แต่นี้ผมรู้ว่าไงมันก็ไม่พ้นแล้วยังไงก็โดน
ตอนที่รถไฟมาพี่อยู่บนรถหรือว่าพี่ลงรถมาแล้ว
อยู่บนรถครับ
เขาอยู่บนรถเลยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วเขาชนข้างตัวรถเหรอ
ก็คือผมขยับให้ตัวพ้นไงฮะ
อืม
ก็เหมือนว่ากลายเป็นครึ่งหนึ่งอยู่กลางรางครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็เลยมันก็เลย
อืม
รถไฟมันก็เลยชนข้างหลังแล้วก็รถมันก็หมุน
ครับ ครับ
ครับ
นะ
ก็เขาขวางอยู่กลางทางครับพี่เครื่องกั้นมันลง แล้วผมก็มา
อืม
พอเห็นก็กระชั้นชิดแล้ว
เบรกไม่ทันแล้ว
ครับผม
ตอนนั้นรถมันติดป่ะพี่เห็นรถมันติดป่ะ
ใช่ครับรถมันติดด้วยครับ
คือเขาจอดแบบว่าอยู่ตรงกลางเลนเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็ขับมาเบรกไม่ทันแล้วใช่ไหม กำลังไปไหนพี่รถคันนี้
จะไป มาบตาพุดครับ
เราจะไปมาบตาพุด
อันนี้คนขับรถไฟนะฮะ
คนนี้คนขับรถไฟ
เบรกไม่ทันเนี่ย แต่ได้พยายามเบรกไหมก็ต้องพยายามเบรกแหละ
แต่เรารู้ว่ารถไฟเนี่ยมันต้องมีระยะเบรกของมันไง
ถูกต้อง ก็คือคุณพี่เนี่ยเห็น ข้างหน้าเนี่ย มีรถติดอยู่ขวางรางรถไฟเนี่ย คุณพี่เห็นแล้วเนี่ย มันตอนนั้นคือนักข่าวก็ไม่ได้ถามละเอียดเนี่ย ว่าคุณพี่เห็นเนี่ยสักระยะกี่ร้อยเมตร
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ เห็นเนี่ย แล้วคุณพี่เริ่มเบรกเลยไหม
อืม
ใช่ไหม
อืม
ตอนที่ชนเนี่ยคือคุณพี่เบรกแล้วใช่ไหม
อืม
คุณพี่เบรกมาสักระยะเท่าไหร่
อืม
มันเกิดขึ้นได้นะแต่เรื่องนี้นะคุณไกรวิทย์โค้ดเนี่ย ควรจะลงจากรถ
ต้องทิ้งรถนะ
ต้องทิ้งรถนะ
จังหวะนั้นต้องทิ้งรถ
คือผมว่าพี่คิดผิดนะ ดีที่พี่ไม่เป็นอะไรมากนะ จริงๆพี่ต้องลงจากรถ
ใช่
ถ้าพี่ไม่พ้นแล้วยังไงก็ไม่พ้น
เออ
นะพี่ต้องลงจากรถอันตรายมากนะถึงพี่จะบอกว่ามันพ้นช่วง กลางมาแล้ว
อืม
ใช่ไหมพ้นช่วงตัวที่เป็นจุดที่คนขับอ่ะ
อืมอืม
แต่มันก็อันตราย
คือยังไง
พอมันชนปุ๊บมันจะเหวี่ยงได้ไง
รถมันเละอยู่ดีอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
โอ้พี่ยังอยู่ในรถเนี่ยมันอันตรายจริงๆ
อย่างเหมือนวัดดวงเลย
โอ้
นะเพราะยังไงรถพี่เนี่ยจะขยับมากน้อยเนี่ยนะมันเละอยู่ดีอ่ะ
ใช่ดูดิฮะ นี่ขนาดขยับแล้วไง
เออ
มันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงรถติดจนแบบ และนี่ไม่ใช่กรุงเทพนะที่เมื่อวานรถติดนะนี่ชลบุรีนะ
ชลบุรี
นี่ถ้าเป็นกรุงเทพนะเชื่อไหมผู้ว่าโดนด่าหนักเลย
โอ้โห
ถ้าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่รถไฟจุดตัดถนนบนกรุงเทพนะ
เละ ใช่
เมื่อวานนี้นะผมว่าต้องมีคนโทษเหตุการณ์ที่ไปบล็อกเลนจักรยานเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมนะมันเกิดขึ้นได้นะ
แต่กรณีนี้เนี่ย เขาก็ไม่ได้ขับฝ่ามานะแต่พอรถมันติดตรงรางรถไฟเนี่ย คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกทำไงรถติดตรงทางรถไฟแล้วสมมุติเราก็ขับมาดีๆอ่ะ
จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ว่าคุณไกรวิทย์นะ
เออ
สมมุติว่าเราขับรถเนี่ยนะ เราขับรถแล้วข้างหน้าเนี่ย รถติด
อืม
เราเห็นคันหน้าเนี่ยรถติด แล้วก็เป็นรางรถไฟแล้ว
เราไม่ควรไปอยู่ตรงนั้น
ไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้น
ไม่ควรไปอยู่ตรงนั้น
แม้ว่าไม้กั้นยังไม่ลงมา
อืม
ถูกไหม
อืม
คุณไกรวิทย์ไม่ควรขับไปอยู่ตรงนั้น
เออ
และเดี๋ยวไปคิดว่าไปจ่อไว้เดี๋ยวรถมันก็ค่อยๆไหลมัน เสือกไม่ไหลไง
แต่นี่มันไม่ไหลไง
รถก็ติดติดติดและทีนี้ไอ้ไม้กั้นเนี่ยมันลงมาท้ายรถคุณแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
เออใช่
คือคุณไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้น
อืมอืม
นะ ถ้าดูแล้วเนี่ยนะฮะ คุณไม่พ้นรางไม่ต้องมาอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณดูแล้วรถติดแต่ว่าโอเคยังไปได้เราพ้นรางแน่มันมีพื้นที่อยู่คุณค่อยไป
อืม อืมอืม
แล้วคันต่อมาก็ไม่ควรไปใช่ไหม
คือไม่ควรจอดรถค่อมรางอ่ะ
ถูกต้องนะฮะ อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวรถก็แล่นอย่าไปคิด
อืม
มันไม่แล่นเห็นไหมฮะจนรถไฟมา คนใช้รถใช้ถนนต้องจำไว้เลยนะฮะ อย่าไปอยู่แบบนั้นเวลารถติดเนี่ยสมมุติว่าขับไปเนี่ยรถติดแล้วถ้าเกิดเราขับไปแล้วไปบังหน้าปากซอยเนี่ยรถเลี้ยวเข้าซอยไม่ได้เนี่ย
ก็ไม่ควร
เราไม่ควรเลยเห็นไหมมันก็ต้องเว้น
เอ อ อืม
เพื่อให้รถเขาเข้าซอยได้เข้าซอยได้เข้าซอยได้ใช่ไหม
อืม
อันนี้หนักเลยนะฮะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ